มาไงวันนี้ลุย ลุยพวกเรา
ไป
อ้าวโหใส่ท่อด้วย
ไป ไปเลย <laughs> ไปแล้วมา
มา
โอ้เสียงมันลั่น
กดชิปมากไม่ได้เดี๋ยวน้ำมันหมด
ไอ้บูมึงเปิดคาบูเหรอไอ้เหี้ย เปิด
แรงแรงเนี่ยแรง
แรงด้วย
แรงแรงหยุดไม่อยู่แล้วกู
ปุ๊บนี่ สอน
เปิดกรองเปิดกรอง
อย่ารอเอ้ย
เอาใครแก๊งไปแล้วหนึ่ง ไปเป้าหมายเราวันนี้ไปไหนวะเข้าวงก่อน
ไปกลางเมืองไปกลางเมืองไปในเมืองไปในเมือง
เข้าวงเข้าวง
ไปเลยได้เลย
เนี่ยเมืองใหญ่เลย
ไอ้บูมต้องรอท้ายนะ
อ่ะ เจ๊
เฮ้ยตีกัน เฮ้ยเยอะแผล อุ้ยเยอะ
เอา ไอ้สัตว์ จบสายซิ่ง
เยอะแม่งเอียงข้างนิดเดียวแม่งดาวเลย
ไอ้สัตว์
ไม่เชียร์ขา
จุ ดจบเด็กแว้นไอ้เหี้ย
เยอะ
จุดจบเด็กแว้น
ขึ้นมา เยอะเยอะ
เดี๋ยว
โอ้ยเยอะเมื่อกี้ไม่ตีตรงกลาง
กูขอใช้ยาก่อน แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เฮ้ยวงมาวงมา
วงมาเออวงมา
วงมา
หนีเร็วหนีเร็ว
โอเคโอเคโอเคไอ้วงเวลแรกวงเวลแรก
ไปเลย ไอ้เหี้ยจุด
สำคัญสำคัญ
ไปแล้ว
จบเด็กแว้นในหลาน
ไปเนี่ย สี่คนจริง
เหี้ย biker
ไอ้สัตว์ไป
ไปไป
ว่าไงวะว่าไงวันนี้
ไป ตอนที่กู mark ไว้เจเห็นไหม
อะไรวะ
ในเมืองในเมือง
กลางเมืองก็เหรอ
กลางเมือง
เอางั้นเหรอ
แล้วก็หาบ้านแอบข้างหลัง
ไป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 
อุ้ยอุ้ยโทษ
ไอ้นี่ ไอ้นี่
ไป
ไปไปไปเลยไปเลยนำไปเลย
ไปเด้ไปเด้
ว่าใครเจอเราคงงง
เราวันหน้ากระดานไปเลยไป
ใครเจอเราคงงง
หน้ากระดาน
ต่อไปหน้ากระดาน
เออหน้ากระดานเลย ไปเยี่ยบรรยากาศ
ไอ้อะไรจะดวงดีขนาดแล้วมอไซค์ 4 คัน
เออ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่มันเกมขับรถ GTA V ไอ้สัตว์
รับชมธรรมชาตินี่
เฮ้ยกูทำไมจะเห็นมุมมองแม่งดิฟกันทุกคนเลย
เออมันดิฟวะ
มันดีกว่าทุกคนนะเฮ้ยมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งไอ้เหี้ย
มึงยาวอะไรเหี้ย
ไม่เอาอะไรเงี้ยเอาเหี้ยอะไรเยอะแยะ
ไม่คันไหนน้ำมันน้อยๆเอาไปเปลี่ยนคันดิ
กูขอเปลี่ยนคัน เปลี่ยนคันแป๊บ
น้ำมันหมดน้ำมันหมด
มันไว้อย่านิ่งอย่านิ่ง
มาละไอ้เหี้ยแล้วกูนั่งหลังต้องคุยอะไรเนี่ย
โอ้ยข้างหน้าลงเต็มเลยข้างหน้าที่330แม่งวิ่งเต็มเมืองเลย
อ้าวชนแด่ชน
ไปเปล่า
ไอ้
ชน
ไปไปไปไอ้สัตว์
ชนแม่งเลย ชนแม่ง
มาแล้ว
ไหนวะ
มันอยู่หลังกำแพงแล้วมันน่ะรถนั่นน่ะตรงรถสีส้มอ่ะ
มันเอาไอ้ F F F
ชนแม่งเลย
F
ชนแม่งเลยเนี่ย
ชน
มาแล้ว
ชน
มาแล้วเนี่ยแก๊งเด็กแว้นเรียบร้อยแก๊งเด็ก
ร้อยยี่ร้อยยี่
ยันแม่
แว้น ลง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 
เฮ้ยลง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 
อุ้ยเต็มเลยเยี่ย อุ้ยตอน
อุ้ยมันเข้าบ้านแล้วมันเข้าบ้านแล้วมันเข้าบ้านแล้ว
เฮ้ย
วิ่ง
กู
ล้ม
แอบ
หลบก่อน
ล้มล้มเหี้ยได้ล้ม
โอเคโอเค
ร้อยตายหนึ่ง
โอ้ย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 
กินยากินยา
โอ้ย
มอไซค์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน มันยิงโดนกระทะกูเหี้ย รถมอไซค์กูไปเที่ยเนี่ยรถมอไซค์กูผสมพันธุ์กับปูนอยู่เหี้ยเฮ้ยพวกมึง
เดี๋ยวเอาไปทางซ้าย
ระเบิดไหมมีระเบิดไหม
ถึงไม่รู้แต่ก็เร็วทับใจ
มี
ไอ้ขวาข้างตึกข้างตึกไม่ได้อยู่ในตึกไอ้กูปาระเบิดไปตรงบอยบอยวิ่งแล้วไอ้เหี้ยกูปาผิด
มันอยู่ตรงกู
เฮ้ยมันเข้าตึกกันไปแล้วอ่ะ
อยู่ตรงบูมอยู่ตรงบูม
เรียบร้อยล้มหนึ่ง
ดาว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  โอ้สุดยอด
ตายสามแล้ว
สุดยอดสุดยอดเหลือในตึกเหลือในตึก
วัดได้ผลด้วยเฮียแก๊งเด็กแว้นเรา ประสบความสำเร็จนะ
เย้มึงดูมอไซค์มันกิ้งอยู่กองอยู่ มึงรู้จักคำว่า panic ไหม panic หวาดระแวงไอ้เหี้ยแม่งอยู่จู่มอไซค์มาเหี้ยอะไร4-5 คัน
แม่งตกใจเอาเหวอกันอยู่ที่มันเกาะกลุ่มกัน
ไอ้เรื่องเหวอ สตัน
เมื่อกี้ขับชนแม่งไม่โดดนี่อีกนิดเดียว
มันคงเรียกเพื่อนมาไหนเหี้ยเฮ้ยเพื่อน
ไปไหนไปไหน
ข้างบนอ่ะมีตัวนึงเมื่อกี้ผมเห็นแอบอีกตัวนึง
แม่งมาดูนี่ก่อน
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
อันเข้า
red dot red dot ไอ้เหี้ยที่มี crossbow อ่ะ ไม่โคตรงี่เง่าเลย
เข้านะ
โอเค
จะชาร์จเหรอ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนชาร์จดิเรามีต้อง4 คน
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังไม่ได้อยู่ข้างบนอยู่ข้างนอก
นี่ไงมันเมื่อกี้มันยิงมาข้างนอก
เดี๋ยว
ข้างบนมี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 
ข้างบนก็มีเหรอข้างบนก็มีเหรอโอเคโอเคโอเค
มันวิ่งอยู่ เสียงอยู่
นี่บูมข้างหลัง
โอ้ยกูดาวกูดาว
ดาวอะไรไอ้บูมไอ้
ดาว นอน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 มันยิงมาจากฝั่งนู้น
โอเคโอเค
ช่วยกูหน่อย
โอ้ยเกือบตายเกือบตาย
เหี้ยกูเกือบตายว่ะสัตว์
เชย
ช่วยกูหน่อย
แบบหนึ่งทีใจเย็น ไอ้บอยเกะกาว่ะถอยดิ
เฮ้ยใครมี first aid บ้างวะ
จะ bandage แล้วเนี่ย
มันอยู่ตึกตรง345
3 4 5โอเค
บ้านสีฟ้าตรงนั้นแหละ อยู่ชั้น2เมื่อกี้ผมเห็นอยู่แม่งอุ้ย
อุ้ยนั่นไงนั่นไง
โอ้โหแม่งล้มอ่ะช่วยดิ
ขามานี่ขามานี่ขามานี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
โอ้ยมันยิงแม่นมันยิงแม่นมันยิงแม่น
มันมีคูณ8ไง
ยิงแม่นมาก ใครมี first aid บ้าง
ไม่มีเก็บจากศพได้มีไหม หลังบ้านเมื่อกี้ศพหลังบ้านเมื่อกี้มีไหม first aid อะ
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยว bandage 7 อันนะโดนยิงอันนี้จบเลย
โห Energy Drink ด่วนเราเปลี่ยนบ้านไหมเรามันรู้พิกัดแล้วละ
ออกนอกบ้านนะขับมอเตอร์ไซค์ไปที่อื่นดีกว่า
เออ
ใส่อ่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์ไปทำไมขับมอเตอร์ไซค์ที่อื่นไหมล่ะ ไปปะแต่มอเตอร์ไซค์เจมาไปสับสมพันธ์อยู่กับปูนเลย
มอไซค์ผมแม่ง
มันมีมอเตอร์ไซค์ตรงนู้นอีกคันนึง อ้างไปกับเพื่อน
ยังต้องไปเอาอีกเหรอ ถ้าเราอยากลุยนะเว้ยเราเพียงแค่
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเจมุมหุบมันต้องมา
เราเพียงแค่ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วไปหามันด้วย
เรา ใช่ มึงนี่รู้ใจกูดีจริงเลยจัดเนี่ย
เราเพียงแค่ขึ้นมอเตอร์ไซค์
ลุย
มันต้องวิ่งมาหาเราแน่เลยเพราะมันต้องหนีแก๊สมาเราดักหลังกำแพงดีกว่ามันวิ่งมาเขายิงที่ลง
อะไรวะแม่งไม่ไกลเลย
ก็ได้
มันต้องหนีแก๊สอุ้ยโหวงแม่งอยู่ริมทะเล จังหวะนี้เหลือ2 นาที
มันยิงกันอยู่ในบ้านยิงกันมันเลย
เราเพียงแค่ขับมอเตอร์ไซค์ไป
เจเอา bandage ไปอีกว่ะ
ไปปะขับว่าเอาขับมอเตอร์ไซค์ไปไหมล่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็แค่หลับตา
ไปปะล่ะ
หรือจะเอารถเก๋งหรือจะมอเตอร์ไซค์ก็ได้ยังไงก็ได้
ไป
มอเตอร์ไซค์เนี่ยรถเก๋งตายหมู่
วางวิ่งผ่านตรงนี้แม่งโดนสโคปใน
มอเตอร์ไซค์ใครตะแคงข้างอยู่
รวมกันเราอยู่เหี้ย ไอ้มอเตอร์ไซค์กูเลิกผสมพันธุ์ยังวะ
ฮะ
ไหนมา
เลิกลงมาแล้วเจม
มา
โอเคโอเคอันนี้เลย
สี่คันยังสี่คันยังครบสี่คันยัง
ตีแล้ว
ขึ้นมาซ้อนทำควยเลยเนี่ย
จังหวะนี้ ตรงไปนู่นเลยสีแดงทิศแดงเลย
ไปไหนนำไปเลย
เฮ้ยทำไมกูขึ้นมาซ้อนแป๊บแป๊บแป๊บใจเย็นใจเย็น
แดงเหรอ ขึ้นหน้าเครื่องดิ
โอเคโอเคโอเค
เอ้ามอไซค์ติดลมเหี้ย
เอาไป เออชนให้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 
มีคนติดลม
ต้องไปกับเพื่อนแล้วแหละ
ชนชนชนให้ชนให้
เฮ้ยชนได้อยู่
มา
เอาชนเนี่ยชน
กับผม
ไอ้เจมมึงขับไปหน่อยเจมมันติด
เออ
เฮียมึงขับมึงระวังตายคามอไซค์นะมึงนี่อยู่ตรงนี้อยู่อ่ะ
ชนเพื่อนดิ ลองขับใหม่ลองขับใหม่
ไปเร็วรถจะนำแล้ว
ตรงนั้นมีมอไซค์อยู่ ไปเอามอไซค์ตรงนั้นเฮ้ยมีคนเอาไปแล้วนี่หว่า
มันก็ จับมอไซค์ให้จนได้
เฮ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนนั่นน่ะไปตรงเนี่ยตรง E ไป
เฮ้ยข้างหน้ามีคน ตรงมอไซค์อ่ะแม่งกำลังขึ้นมอไซค์เหมือนกัน
เลยไปตามเพื่อนไป
buggy buggy buggy
มาแล้ว
มันมีคน
ไปเลยไปเลย
นี่ความ เฮ้ยมันขึ้นมอไซค์อ่ะเพื่อน
จอดยิงด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเบรกเลยใช่เมย์
ไอ้ยี่
เจม
มันอยู่กันเป็นล้านเลย
โอ้เอ็มดาวเอาไอ้มันยิงข้างๆกูไอ้สัส
มันจอดอยู่ข้างมึงไอ้เหี้ยกูยิงหัวมันทิ้งแล้วเมื่อกี้
ทำไมกูต้องตายอยู่คนเดียวด้วย
No กูน็อกดาว No
เนอะ
No ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอเดียมอไซค์ควยคนเหี้ยเลยเนี่ย พี่บอยมอไซค์
อุ้ย
ชนเลย
เออไอ้เหี้ยบอยโดนยิงตูดตาย
ไปนี่อย่าหนีอย่าหนีพี่อย่าหนี
ไปแล้วฉัน ไอ้เหี้ยมันยิงกู
บอยมึงต้องหันไปสู้แล้วบอยอย่าถอย
พี่ดิฟเลยพี่ใช้สูตรดิฟดิ เอา
เอา
จังหวะนี้
อะไรนี่ อะไรนี่
ทำไมแม่งขับมอเตอร์ไซค์ท่านี้วะเหี้ย
ทำไมมัน เอียงเอียงวะ
ไอสัตว์การขับแบบใหม่
การขับแบบใหม่นี่ New Meta ได้
เอาหนึ่งเจมส์บอกที่หนึ่งให้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไร
กูไม่ได้ดู
แล้ววงมาแล้วเหี้ย
กูไม่ได้ดู
รถแรงจัดอุ้ยแก๊สมาด้วย
ไอ้เหี้ย
จีจี
ไอ้สัตว์ขับได้โคตรควยเลย
จุ๋มมันจุ๋มไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ดู
ไอ้สัตว์
ไอ้มีคนขับมอเตอร์ไซค์มาเว้ยยิงแม่งนี่
แม่ง ขับเป็น GTA เลยไอ้เหี้ย
ไหน
ขบวนทิศ NE ยิงแม่งเลยน่ะมันจอดแล้วแหละ
เอายิงแม่งเออ อ่ะ
เดี๋ยวกูว่าตายแล้วไปตายกับกูมา
แม่งน็อกแล้วแม่งน็อกแล้ว
เออนั่นแหละ ตายกับมัน
มีระเบิดแล้วสั้นระเบิดไปหามอไซค์แม่งเลย
มึงตาย
พี่บอยมีปืนลองไหมมีปืนลองเปล่า
ขวาขวา
เหยียบแม่ง เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมา
เพื่อนมันฟัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
หนี หนี
ชิบหายแล้วพี่บอยชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลงน้ำไอ้บอยลงน้ำ
กระโดดลงน้ำ
เฮ้ย
ลงน้ำลงน้ำ
นี่กูใจเลยมันตายแล้ว
มึงจะโผล่ไปสู้มันเหรอ
ปฏิบัติการลับ
หมอบนั่งหมอบก่อนปั๊มยา
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เอามันตายเหรอ
อะไรเหรอ
มันตายได้ไงอ่ะ
มันเป็นอะไรตายอ่ะ
มันโดนวงบีบตาย
อ้าว
นี่ก็จะตายแล้วเนี่ย
นี่กูก็จะตาย
ยื้อ
No
ไปยิงศพซ้ำไปก่อนอยากได้เป็นรูดศพไปหน่อยก็ยังดีวะพวกมึง
ยื้อ
ไปรู้ศพมันดิเผื่อมี first aid
ไหนวะศพมันอยู่ไหน
ก็มึงถอยหลังทับมันตกไปแล้วไอ้เหี้ย
มัน
นั่นมันอยู่ใน
นี่ไง มันไม่มี first aid ไอ้เหี้ย
ช่องแคบมะละกา ช่องแคบมะละกา
แดกระเบิดไปบ่อยเอ้ย บอยมีระเบิดไม่แดกระเบิดตายดีกว่า
ระเบิดแล้ว
เอออะ
ไม่มี
ไม่มี
ไฟโด
มึงจงโดดน้ำตายซะ ไม่ต้องพยายามหรอกไอ้เหี้ย
โอ้มึง ไม่ต้องไปมึงยอมรับชะตากรรมเลย
เกิดเราก็เกิดมา
เฮ้ยทำไมมันตายกันรัวๆเลยวะ
โหแม่งตายแก๊สกัน
มันไปตายตรงไหน
ลงน้ำตายโอ้ย
มันไปตายตรงไหนวะ
แล้วตายในน้ำมันต้องมีหลบขึ้นอืดใช่ไหม
ยิงรถให้ระเบิดไอ้เหี้ย
เออยิงไม่พังเลย
นี่ไงศพมัน
นี่ไงนี่ไง
ยามา first aid ป่ะ
ไม่มี
ยิงรถหันไปยิงรถหันไปยิงรถหันไปยิงรถ
ยิงรถยิงรถยิงรถ เออ
ยังไม่ตายด้วย
ไอ้ยี่โคตรเศร้าเลย
ไม่ต้องใช้แล้วบอย เฮียแม่งโคตรน่าเกลียดเลยแม่งคนอยู่บนมอไซค์คนเดียวแม่งยิงลุมยิงกัน 2-3 คนแม่งไม่ตาย
ไอ้เหี้ยศพแม่งหัวทิ่มลงเลย ขบวนการไอ้มดแดงไอ้เหี้ย
โคตรปั่นเลย